สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนชอบพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อสอน วัดเสริงสาง จังหวัดนครราชสีมาปีสองห้าศูนย์เจ็ด เป็นเนื้อทองแดงหลังยัน รุ่นแรกนะคะ สภาพใช้นะคะพี่องค์นี้ขอที่พันห้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงปู่แพ้ววัดลางหมันรุ่นแรก จังหวัดนครปฐมปีสองห้าสามแปดเป็นเนื้อทองแดงสภาพสวยองค์นี้ขอที่พันแปดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญใบขี้เหล็ก สองพิมพ์เล็ก หลวงปู่แพ้ววัดลางหมัน จังหวัดนครปฐมเป็นเนื้อทองแดงลมดำออกวัดหนองพงนก กันภัยสอง เป็นเนื้อทองแดงสภาพสวยองค์นี้ขอที่ห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญพัดยศหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพปีสองห้าหนึ่งหกเป็นเนื้อทองแดงต่อโค้ดสภาพดีองค์นี้นะคะพี่ขอที่พันห้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญไทยรักไทยหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐมปีสองห้าสองหนึ่งเป็นเนื้อทองแดงตอกโค้ดปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพสวยเดิมองค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญชนรับประทานหลวงปู่คำแสนวัดป่าดอยมูลจังหวัดเชียงใหม่ปีสองห้าสองหนึ่งเป็นเนื้อทองแดงสภาพสวยองค์นี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว จังหวัดฉะเชิงเทรารุ่นแรกปีสองสี่แปดหนึ่งเป็นเนื้อทองแดงหูเชื่อมสภาพสวยองค์นี้ขอที่พันห้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จปกโพข้างดาว เจ้าคุณเที่ยง วัดระฆังกรุงเทพ ปีสองห้าศูนย์เจ็ดสภาพสวยมาก ผสมมวลสารสมเด็จโตจำนวนมากเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อกระไหลทองปีสองห้าหนึ่งแปดหลวงพ่อทบวัดชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ บรรจุกิ่งนะคะพี่สภาพสวยมากองค์นี้ขอที่เจ็ดร้อยนะคะ มีกิ่งข้างในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น สิงห์หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่จังหวัดระยอง เป็นเนื้อโลหะกระไหลทองเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เป็นเนื้อบักก้าหูเชื่อมปีสองสี่แปดสองสภาพใช้นะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สองพันห้าร้อย นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญมนพระการหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานรุ่นแรก พิมพ์เต็มองค์นะคะพี่เป็นเนื้อทองแดง ปีสองห้าสี่แปดต่อโค้ดองค์นี้ขอที่ สองพัน นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพปีสองห้าหนึ่งแปด หลังพัดยศเป็นเนื้อทองแดงลมดำสภาพดีมากองค์นี้ขอที่สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญสอชอหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค เป็นเนื้อปากก้าสภาพสวยองค์นี้ขอที่ สองพัน นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญพระธาตุพนมเนื้อสามกษัตริย์ วัดพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมปีสองห้าหกหนึ่งเลี่ยมกรอบอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่นแรกเนื้อผงปีสองห้าสามหนึ่งหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง เลี่ยมกรอบทองไมคอนอย่างดีพร้อมใช้สวยมากเลยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่นแรก เป็นเนื้อผงลายปีสองห้าสามหนึ่งหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง เลี่ยมกรอบทองไมคอนอย่างดีพร้อมใช้สวยมากเลยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น ล็อกเก็ตกระไหลทองล้อมเพชร หลังเข็มกลัดหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี ปีสองห้าสามเก้านะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะสวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระโคนสมอพิมพ์ยืนลงรักปิดทองเนื้อดินกุอยุธยาสภาพสวยหายากน่าสะสมองค์นี้นะคะพี่ขอที่ห้าร้อยนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระของขวัญหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่ วัดห้วยมงคล จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปีสองห้าห้าห้า เป็นเนื้อว่านผสมแร่เหล็กไหลกล่องเดิมสวยมากเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งเนื้อนวะโลหะ วัดช้าง จังหวัดนครนายกปีสองห้าห้าเจ็ด พิมพ์สะดุ้งกลับบรรจุกิ่งตอกโค้ดกล่องเดิมสวยมากเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่เก้าร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ มีกิ่งด้านในนะคะพี่เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ นี่นะคะพี่ กล่องสวยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเหรียญนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น หลวงปู่ทวดรุ่นหนึ่งร้อยหนึ่งปี อาจารย์ทิมวัดช้างให้ปีสองห้าห้าหก เป็นเนื้อนวะโลหะพิมพ์รูปไข่ หน้าเลื่อน หล่อโบราณบรรจุมวลสารเก่า ปีสองสี่เก้าเจ็ด กล่องเดิมตอกโค้ดหมายเลข องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สามพัน นะคะ พี่ๆคนไหนยังไม่มีนะคะพี่เก็บไปได้เลยนะคะ สวยนะคะ เป็นเนื้อนวะโลหะนะคะพี่ น่าเก็บน่าสะสมมากๆเลยนะคะ สามพัน นะคะ สวยงามนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้นะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ